น้ำแล้วก็ตำ แล้วก็ปรุงรสแค่นี้นะครับ ง่ายๆ อันนี้ทอดใส่กระทะแล้ว ไฟร้อนๆ ก็ปรุงรสให้มันแซ่บ รสเค็มนิดหน่อย ทอดมันทอดมันถั่วเขียว แป๊บเดียวก็เหลืองแล้ว มันจะออกเหลืองๆนิดนึง
ไม่ใช่ขยาวนี่ขยาวนี่
ให้น้ำมันน้ำมันท่วมใช่ไหม
ขยาวนี่นี่นี่
วัตถุดิบก็ไม่ยากถั่วเขียวลอง มาทำกินดูนะครับ ทอดให้หอม เครื่องปรุงก็มีอะไร มีเกลือ มีพริกสด ใส่เข้าไป
ชูรส ใส่
แล้วก็ใส่หอม
ใช่ หอมด้วย
หอมด้วย ภาษา ภาษานั้นก็เรียกอะไร
มัสลา
ภาษาพม่ามัสลา
มัส มัสลาด้วย
มัสลาคืออะไร <coughs>
ห้องรวยรวยห้องรวย
เครื่องเทศ หอม มาซาลา เครื่องเทศ มาซาลา มาซาลา
ชอบมุสลิม
ชาวมุสลิม
ใช่
มันจะเห็นมีพริกสดอยู่นิดนึง เครื่อง มีอะไรบ้างนะ มีถั่วเขียววัตถุดิบถั่วเขียวนะครับไปแช่น้ำ
พอเคี่ยวอย่างเดียวแค่นั้นแล้วก็
แล้วก็
แป้ง
แป้ง อันนี้ก็ผสมแป้งข้าวเจ้านิดนึง
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งนี่แป้งแป้ง
อ๋อ ก็คือปั่นให้มัน
อืม
ปั่นก็คือตำ เอาไปตำ เอาไปทำกินดูนะครับผม อันนี้ถ่ายทอดให้ดูว่า เออ ประมาณเนี้ย ไม่ได้ ถ่ายตอน ไปตำเนาะ อันนี้มาทอดเลย ทอดมันจะออกเหลืองๆ น่าดูน่ากินประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเครื่อง เคียง แล้วแต่ใจชอบนะครับ ปรุงให้มันเค็มนิดนึง
ใส่ชูรสนิดนึง
อืม ใส่ อ่า ผงปรุงรส แค่นี้ก็กินได้ละ ห้านาที สิบนาทีพอ คลิปเราไม่ลงไม่ยาก คลิปเราลงไม่ยาก ไลฟ์สดอย่างเดียว อาจจะมี มีเสียงเพลงนะ ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า นี่เสร็จแล้ว ปึ้ง เสร็จแล้ว โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหมาซาล่า ใส่ผงมาซาล่า คือถั่วเขียวมันก็มีแป้งอยู่แล้วเนาะ แค่ไปตำเฉยๆแล้วก็มาปรุงรส มีหอมมีเอ่อ
พิสุทธิ์
พริกสดแล้วก็
พิสุทธิ์เนพิสุทธิ์
ผงปรุงรส
มันต้องใส่ได้ใส่ได้ไหม
นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับ น้ำมัน กระทะด้วย ต้องต้องใช้มือนะครับมันจะบี้ง่าย บี้ง่าย เนี่ยทอดมาแล้วมันก็จะออกเหลืองๆสีเข้มๆหน่อย
ไปดู
ชิมดู ชิมดูไปแล้วชิมมาเล็ก ชิมมาเล็กดู อ๋ออร่อย
หอมด้วยอะไร
หอม
อืม
หอมด้วยอะไร
มัสลาด้วยมัสลาหอมอืม
หอมตัวเค็ม มาซาลาด้วย ใส่มาซาลา ผงมาซาลา อืมหอมอร่อย มี วัตถุดิบก็มีถั่วเขียว
สลักกัน ข้าวมันคลันสลักกัน
แล้วก็หอม เกลือนะฮะ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับพริกสดใส่นิดนึงถ้าใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็มีน้ำจิ้ม หาให้ดูหลายทีแล้วนะ ภาษาพม่าเรียกอะไรนะ
แต่ยาโจ้
ปิยาโจ
ใช่ครับยาโจ้
ปิยาโจ อ๋อลองไปทำกินดูนะ สไตล์พม่า เมียนมา
นิ่ม
ภาษาเมียนมา <coughs> การที่เป็นคนไทยนะครับ อาหารนี่ทำง่ายๆนะครับ แค่ไปถั่วเขียวไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็เอามาตำ แล้วก็ตอนตำ
ใช่
แล้วก็มาคลุก ให้มันออกรส
ทุบก็ได้แล้วก็แปลงก็ได้ อะไร
เครื่องปั่น
อืมข้าวปังด้วยข้าวปังก็ได้แล้วก็ทุบก็ได้
เครื่องปั่นก็จะละเอียดนิดนึง แต่ว่า เราชอบแบบเนี้ย หยาบๆ หยาบๆก็คือเอามา อันนั้นดู ดูข้างในแกะดูข้างในครับ มันจะเป็นเนี่ย เนี่ย ออกเหลืองๆ นี่ครับ ไปทำกินดูนะครับ มันจะมีหอมเนี่ยฮะ หอม อ่า โฟกัสหน่อย
ไป
มีหอม
ไปมันนังมันไปมันนังใส่โอ้อร่อยหอมด้วยหอมอร่อย
ใบมะนาว
อืมใบมะนาว
ใบมะนาวหั่นใส่นิดนึง หรืออาจจะใส่ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดเขาเรียกใบมะกรูด
ใช่
จะหอมนิดหนึ่ง อันนี้วัตถุดิบ ตามมีตามเกิดก็คือมันไม่มีใบมะกรูดใช่ไหม เราก็ไม่ได้ใส่ เอาแบบดิบๆเลย อ่า ทอดแล้วมันจะเหลือง สวย สวยงาม น่ากิน น่าเจี๊ยะ อร่อยครับ ใช้มือก็คือมันบี้ง่ายไง บี้ให้มันแบนๆ อืม ทำไปด้วยชิมไปด้วย ทำไปด้วยชิมไปด้วย นี่ฮะ มีพริกสด แล้วก็มีหอม วัตถุดิบหลักก็มี ถั่วเขียวเป็นหลักนะฮะ มีหอม แล้วก็มี อ่า เกลือ มีผงปรุงรสนะฮะ พริกสดนะฮะ อาจจะใส่แดงใส่เขียวก็ได้ก็ว่ากันไปนะครับ อร่อยง่ายๆนะฮะ ใส่ผงมาซาล่าด้วย มาซาลา โจ๊ะ หอมอร่อย ทอดใหม่ๆหอมอร่อยมาก กินกับข้าวหมดเป็นจานเลยนะเนี่ย อร่อยจริงๆครับ ทำสดใหม่ นี่ ประมาณนี้ ชิมอยู่ข้างกระทะเลย หอมอร่อย อร่อยเยี่ยมมากพ่อครัว อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกินกันดูนะครับ ท่านที่ชอบอาหารแบบประเภทแหวกแนว อยากจะทำกินอย่างอื่นที่ว่า เห็นวัตถุดิบอย่างถั่วเขียวใช่ไหม ถั่วเขียวนี่ ไปทำถั่วแปบใช่ไหม มันก็โต ทำ ของหวานอะไรเงี้ย แต่นี่เรามาทอด ทอดแล้วก็กินง่ายๆ หอมด้วย รสชาติหอม ถั่วเขียวมันเป็นแป้งอยู่แล้วนะครับ ทอดง่ายทำง่าย ทำกินกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ ลาคุณผู้ชมด้วย ประมาณนี้นะครับ อืม โอเค บ๊ายบาย ใจเจียน ลาก่อนนี่ภาษาพม่าว่าอะไร
เปียโจ
เปียโจ
ครับ
เปียโจ เปียโจ
เปียโจเปียโจ
เปียโจเปียโจ เปียโจ บ๊ายบาย